มาแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังแอดดิววันนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของพ่อจ๋าลูกจ๋าเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยมาเปลี่ยนแนว พูดกันในเรื่องของ พ่อจ๋าลูกจ๋า กับเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็พ่อนกเนี่ย เขาสามารถที่จะผลักดันน้องอายไปถึงฝั่งฝันได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัวอ๊ะอายเองด้วยว่าจะเอาหรือเปล่านะครับ หลายคน เขาก็เห็นด้วยตาแล้วนะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ย เขาเป็นเด็กที่รัก หมอลำ คนที่ ไม่ชอบหมอลำไม่รักหมอลำไม่รักในสายอาชีพหมอลำไม่สามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ศิลปินออกมาได้ น้องอ๊ะอายตัวแค่นี้เอง ท่านลองไปเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นๆบางคนยังวิ่งเล่นอยู่เลย บางคนยังขอเงินพ่อเงินแม่ ถามว่า พ่อเนี่ยจะปล่อยมือลูกได้ลงคอเหรอ นะครับ พ่อจะปล่อยมือลูกได้อย่างไร ในเมื่อ ลูกขยันลูกเก่งขนาดนี้ ก็จับมือกันไปเลยสิครับจับมือกันไปสู้ฝัน นกพงศกรเสียงวิหคครับ น้องอายมาในลุคแม่เสือสาวนะ เป็น ฤาษีตัวน้อยนะครับ น่ารักมากๆครับนกพงศกรชุดขาวเหมือนเทวดาเลย จับมือน้องอาอายขึ้นบนเวทีบนสแตนเพื่อที่จะเตรียมตัวในการแสดง นี่คือ ความเป็นมืออาชีพของศิลปินนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนที่ดูเนี่ย เขาก็อยากจะมาดูพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับ วันนี้น้องอายไม่ทำให้ผิดหวัง แฟนเพลงไม่ผิดหวังอยู่แล้วเพราะว่า กี่เวทีที่ไปมา ทุกอย่างคือประสบการณ์หมดครับ บอสนกได้พร่ำสอนน้องอายนะพ่อสอนลูกในเรื่องของการทำงานพ่อสอนลูกในเรื่องของการออกสังคมพ่อสอนลูกในเรื่องของการพบปะผู้คนพ่อสอนลูกในเรื่องของการวางตัวอย่างไรนะครับแล้วก็การอยู่รวมกับคนในสังคมแล้วก็การเจอมิตรรักแฟนเพลงต้องทำตัวอย่างไรนกพงศกรสอนน้องอาอายหมดเลยครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยที่ว่าเด็กคนนี้จะ ไม่ใช่เด็ก ที่จะไม่ฉลาด เด็กคนนี้คือเด็กฉลาดและเป็นเด็กที่น่าจับตามองเพราะว่าการที่นกพงศกรจับมือน้องอาอายขึ้นเวทีเนี่ย ภาพที่เราเห็นกันเนี่ย มัน คิดได้หลายมุมมองมากๆครับ เราคิดได้ไปไกลกว่านั้นเราคิดว่าการจับมือในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการจับมือแบบจริงใจและเป็นการจับมือแบบ ที่ทำให้หลายคนคิดว่า นี่คือความ มั่นคง และมั่นใจ และพ่อก็มั่นใจในตัวลูกพ่อให้กำลังใจลูกโดยการจับมือลูกขึ้นเวทีภาพมันบอกอะไรหลายๆอย่างมาก มันมีหลายมิติในการมองนะครับ นี่คือพลังบวกนี่คือคนที่มอง การไกลและคนที่มองเป็น ส่วนคนที่มองแบบลบๆ ก็มีนะประมาณว่าจับมือผู้หญิงจับมือเด็กภาคผู้เยาว์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็ยังมีอยู่เขาเรียกว่าพวกอวตาร พวกอวตารเนี่ย ก็จะมาตาม TikTok บ้างมาตามหลืบตามซอกนะครับ ไม่มีหน้าให้เราเห็นบ้างเพราะว่าไม่แน่จริงพวกนี้ไม่ใช่ของจริงครับของจริงของแท้คือพ่อจ๋าลูกจ๋าเท่านั้น ใครอยากดูของจริงของแท้ก็ไปติดขอบเวทีได้เลย หรือดูไลฟ์สดผ่านหน้าจอก็ได้ถ้าแม่ๆหลายท่านปวดหลังปวดเอวมาไม่ได้นะบางท่านมาได้ก็เพราะว่าลูกหลานพามาดู นะครับ เนี่ยแหละครับคือความ มั่นคงและเราก็มั่นใจว่าการจับมือของพ่อลูกคือความมั่นคง ในอนาคต และก็เรามองเห็นว่าพ่อจะนำพาลูกประสบความสำเร็จนี่คือพ่อดีเด่นครับ แล้วน้องอาอายก็เก่งเพราะว่าตัวน้องอาอายเนี่ยเขาเอาครับเขาสู้ กับงานเขาเอางานเขารักในอาชีพหมอลำเด็กบางคนนะครับถ้าไม่รักเนี่ยขนไม่ขึ้นนะ ไปห้ามเขาไปสั่งเขาบางคนนี่ไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะ แต่เด็กคนนี้เอาครับเอาการเอางานเป็นการเป็นงานสู้กับชีวิต สู้เพื่อองค์กรแล้วก็รักพ่อนกมากๆครับ รักพ่อนก พ่อนกจะไม่รักน้องอาอายได้ยังไงครับ เราเห็นเราก็ยังโอ้โหดีใจ ที่เราได้เห็นสิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในวงการหมอลำเราได้เห็นพ่อกับลูก แสดงบนเวทีร่วมกันเราได้เห็นพ่อจับมือลูกส่งขึ้นเวทีได้เห็นภาพดีๆแบบนี้มันทำให้คนที่รักองค์กรเสียงวิหคอยู่แล้วเนี่ยรักขึ้นไปอีกรักในความมั่นคงของพ่อกับลูกที่เขารักกันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยครับ เด็กคนนี้จะโตมายังไง เราดูการพัฒนากันต่อไป เขาจะไม่ทิ้งพ่อนกไปไหนแน่นอนแอดดิว confirm เลย เพราะเด็กคนนี้กตัญญูครับ ทรงกตัญญูทรงน่ารักทรงรักเพื่อนพ้อง ไม่ได้อวยนะอันนี้คือพูดแล้วภูมิใจมากๆขนาดแอดดิวพูดเองแอดดิวยังภูมิใจตัวเด็กคนนี้เลย ภูมิใจนกพงศกรด้วยที่ได้เด็กคนนี้มาประดับวงการหมอลำ โคตรภูมิใจเลยครับบอกเลยนะเราติดตามคนไม่ผิด และเราเลือกทำสื่อไม่ผิดเลยที่จะทำสื่อเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหคเราภูมิใจมากๆครับเลยอยากจะมาบอกต่อพี่น้องทุกๆคน ให้ทุกคนเนี่ย ลองไปคิดดูนะว่า ขณะเขาเป็นพ่อลูกกัน เขายังส่งเสริมผลักดันกันขนาดนี้ และเราเนี่ยเป็นคนดูเนี่ย ทำไมเราจะไม่ส่งเสริมศิลปินไทยของเรา โอเคไหมครับ นะ เสียงวิหคจงเจริญครับ พ่อลูกพ่อจ๋าลูกจ๋าครับ ไปให้ไกลที่สุดไปให้ถึงที่สุด ไปให้สุดเลยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ